ไม่เจออะไรนะคะ สแกนแล้วนะคะ
ไม่แค่ไหน ถ้าไม่หมดก็ส่งคืนนะครับ เพราะเอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ครบเล่ม ครบ number นะครับ number 1ถึง number สุดท้ายนะครับ แล้วก็ให้มัน ครับก่อนจะเอาไปให้ ท่านต้องเซ็นชื่อรับให้ครบนะครับ
หน่วยที่เท่าไหร่น้อง หน่วยที่เท่าไหร่น้องจันหน่อยนะคะใบรับกับบัตรนะคะน้องมุ้งช่วยดูหน่อยค่ะ34
มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับโอเคโอเคถูกต้องครับ นะครับวันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับประสบความสำเร็จแล้วนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ให้ไปแต่เช้านะครับให้ไปแต่เช้า